สวัสดีครับวันนี้ผ่านมาทางอำเภอเขาชะเมานี่เห็นป้ายวัดธรรมเขาประทุนก็เ,เลยจะแวะมาดูปลาสวยไหมทางไปอำเภอเขาชะเมาครับจากอำเภอบ่อทอง ตนนี้มาถึงแต่เช้าคนก็เลยยังไม่เยอะจุดไทยียบลมลื่นดีครับ หยังเนข้าเข้าเข้างนงั้นไงขึ้นเขาเลยไปข้าท่านบุพเพสวรร์ตรงเอข้าสองดาวจุชื้นนี้ก่อนนู้นเนี่ยบันไดขึ้นไปเนี่ยเดต่ถุงเท้าเดินแบเราข้าไปนรอ รดนขิบกรัจายอาื้อตารยากาศล่มลื่นดีครับนามสการทำพระเชิญเที่ยว ถ่ายรูปมันทึกความทรงจำเออทำสองดาวไปครับรดอดช้างรดอดท้องช้างนะครับขอให้ไปทางนู้นก่อนไม่ใช่หรอ ก่อนแล้วค่อยลงมานี่ถ้ำสองดาวร่างกายต้องพร้อมใจไม่เต็มร้อยอย่าแตะต้องขึ้นไปนู่นเหรอ เขาไปไหว้พระตรงไหนขึ้นไปก่อนก็ได้<ม>เดินขึ้นบันไดครับไปเขาคิชกูดมาก็เดินขึ้นอันนี้ก็เดินขึ้นก็ได้วังน้ะมันเริ่มขูกแล้วดูทางขึ้นครับ ชอบจังปีนตาปีนเขาเนี่ยมีลาวให้จับ ามาเจอทั้งทีต้องไปให้สุดยังยังไปได้อีกก็จะมีบันไดเหล็กราวเหล็กให้เดินจับขึ้นไปนะครับแล้วก็มี หินเป็นบางช่วงอาอนนี้เป็นช่บันไดเหล็กแล้วเป็นหินแล้วครับต้องเดินพื้นหินอย่างนี้แหละระวังลื่นนะระวังลื่นนะ หินนะลื่นด้วยเนี่ย,ยระวังลื่นนะตกตุบเลยนะสูงนะฮะเอดเวนเจอร์เหยียบให้แม่นเหยียบให้มั่นก่อนปุ๊บตอนนี้ก็จะเป็นแต่หินครับ ข้เขาประทุนนู่นนะครับตอนนี้เดิอนอย่างนี้ครับแต่มีลาวให้จับเดินตามขุนหินไป มีลาวให้จับ,จบตัดทางอุ้ยหอบแล้วอะ่ะอันนี้ต้องระวังหน่อยนะมันโยกได้อึ๊บใจต้องถึงแรงต้องมีก็ไม่ถึงจะเหนื่อย ออกเหมือนกันโอทางขึ้นมาไปอีกทางเข้าถ้ำซ้ายจุดชมวิวขวานะนไหนๆก็ไหนๆลุยปุ๊บโอ้โหทางพอกันเลย ก็จะเป็นโขดหินให้ไปอย่างนี้นะครับนี่น,นี่เดินตามโขดหินไปอึบอึบนี่ครับมันจะเป็นโขดหินให้เดินตามอย่างนี้นครับตามทางไปเรื่อยๆเดจ,จุดชมวิว เดี๋ยวคลิปนี้ปล่อยยาวๆไปเลยครับจะไปไหนก่อนจุดชม,มวิว <c oughs> รีวิวไปจุดชมวิวก่อนนะครับ ออมาไปให้ถึงอย่าให้เขาว่าได้อย่าเชื่อถ้าคุณไม่เห็นกระตาตัวเองตอนพอมานี้ก็จะเป็นบันไดเหล็กให้เดิน เสียงอาจจะหอบหน่อยนะครับ 여기 그쪽 좀뷰 ชมวิวโอ้ยเหนื่อยหอบเหมือนกันครับ เดินไปทางเขาชะเมาหุ้ยหอบเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลงไปถ่ายอีกฝากหนึ่งดูทางลงวัดใจครับจะไปถึงปากทางเดี๋ยวถ่ายอีกที ตอนนี้ลงมาจากจุดชมวิว,วแล้วก็มาอีกทางหนึ่งถ้ำหุบผาสวรรค์ทางเข้าถ้ำเมื่อกี้ขึ้นมาเ้วเลี้ยวซ้ายจะขึ้นไปตรงจุดชมวิวพอลงมาปุ๊บเราก็มาทางขวาเพื่อจะมาถ้ำหุบผาสวรรค์ทางเข้าถ้ำออทำไมเงน มีสองปลายถึงเดี๋ยวปไปทางไหนก่อนดีไหนจะเดินขึ้นยังไงีน,น่ เขียวพาเลาะตู่เขียวพาลุยวนันนี้ลุยยาวๆกันเลยไม่ได้ถ่ายคลิปยาวนานเ่ยก็ต้องเดินฝั่งนู้นไม่ใช่หรอนเนี่ยเดินด้านในนี่ นี่เหล็กหลุดนะอ๋อออเมื่อยเหมือมนกันนีนเนี่ย จับดีๆไหลลงไปนู่นเลยนะเคยมาครั้งแรกเหมือนกันครับเดินลุย ไปทางไหนต่อทางนู้นเดินไปไหน,หไเ,น,นเดินไปไหนใครชอบแบบผาดผล มาทั้งทีต้องเข้าให้มันถึงที่สุดอาจจะตาลายกันนิดหนึ่งนะครับเสียงหอบอาจจะดังแรงไปทางไหนต่อนะดูทางเดินครับ ระวังนะครับก้าวปิดนิดเดียวเป็นเรื่องโอ้ลงไปไหนเนี่ยลงไปนู่นต้งไปทำ 这样子可以走得比较舒 เดินไปไหนเนี่ย <c oughs> โอ้มันเป็นหุบเขาข้างหลังก็ <c oughs> <c oughs> ะจะเดินยากนิดนึง ใส่ผ้าใบมานะครับเตรียมพร้อมเลยถ้าใครจะมาที่นี่อันนี้ใส่อีแตะนะทางเขาจะพาไปถึงไหนเดีย๋ยวบอกว่าเดินไปถึงนูน่นแล้วเดินกลับขึ้นไปคืนอีกนะ นะครับตรงนี้มันเหมือนอยู่ตรงหุบตรงกลางหลังเขากลางเขาครับ มันเป็นเขาอ้อมเราเดินข้ามมาแล้วก็มาลงตรงหุบตรงกลางครับ,รบก็เดินไปดูจะมีอะไรเพราะเราก็ไม่เคยมาเมื่อกี้มันจะมีทางแยกขึ้นไปอีกขวาขึ้นไปอีกทาง ผมเลือกที่จะมาทางนี้เอราะว่าถ้ามหาสวรรค์ก็จะเดินยากหน่อยนะครับ ไปอีกไปให้สุดเออโอโอโอเซ่เซ่เซ่ <c oughs> มีทางไปทางนู้นอีกอเดินไปให้สุด มาแล้วก็ไปที่สุดเดนอยาบอกว่ามาสุดนี่ก็ต้องเดินข้ามขึ้นไปที่เดิมอีกนะ ไปถ้าสองดวีวแต่เราไม่ไปท้าสองดาวก็ที่ลงมาเมื่อกี้ไงแต่เรายังไม่ได้เข้าไปนูน่นเรามาท้าคูหาสวรรค์

หลุดมาอีกโลกหนึ่งข้างในนี่ มื่อกี้ไปมาถ้าเราไม่เดินขึ้นไปข้างบนเราก็ลงมาข้างล่างมาตามทางก็ได้ครับมีพระพุทธรูปห้ว่า ลับคิปนีหวยพระขอพรอบฟูพ,พ,พะยาสีสุธนาคราษ คนบอกม่อย่าโอเย็นที่นั่งสมาธิ นี่คือในทําด้านหลังนะครับเอย่าพอว่าต้องปีนขึ้นไปที่เดิมอีกนะแล้วก็ลงทางนน้นอ,อีก คลิปนี้ยาวๆมีข่าวดีมาบอกต้องเดินขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมแล้วก็ลงไปทางเดิม <c oughs> <c oughs> พอดูแล้วมันไม่มีทางไป ดูครับต้นตะเคียนสือชุดไทยมาถวายดูนี่ครับจะมีทางไหนไปอีกไหมหรือจะให้ขึ้นทางเดิม เหมาะสำหรับมานั่งสมาธิเดินเข้าอย่างเดียวครับไม่รู้จะไปได้ถึงไหนมีทางให้เดินเราก็จะเดินท <c oughs> ีนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ แม่ธรณีลายพระแม่ธรณีครับแล้วก็จะมีให้เดินเข้ามาอีก